ผู้แฝงตัว ถ้าผมจะบอกคุณว่ามันคือสิ่งที่ห่วยแตกที่สุดในเกมล่ะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะฟังผมอธิบายว่ามันห่วยแตกยังไงเนี่ย หากใครเล่น Arena Breakout บนคอมหรือมือถือช่วยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้แฝงตัวให้ผมหน่อย ผมอยากรู้ความคิดเห็นของพวกคุณ ว่าคุณมีความคิดเห็นต่อผู้แฝงตัวอย่างไร ส่วนผมนี้จะมาบอกถึงความห่วยแตกของมันกันครับ ผู้แฝงตัวก็เหมือนกับการที่เราได้มาสิงบอทที่จะคอยสุ่มปืนและของให้เราครับ ฟังเหมือนดีใช่ไหมได้ของฟรี แต่สิ่งที่คุณจะเจอแม่งโคตรโหดร้ายเลยครับคุณผู้ชมฮะ อย่างแรกก็คือผู้แฝงตัวเนี่ยไม่มีบทลงโทษอะไรเลยเว้ย หากเราเปรียบเทียบกับเกม Tarkov เนี่ยมันจะมีค่าชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องครับ หากคุณฆ่าพวกเดียวกันเองก็จะมีบทลงโทษ แต่ผู้แฝงตัวในเกมนี้คือไม่มีเลยเว้ย มันเป็นการปลดปล่อยด้านมืดของคนออกมาฮะคุณผู้ชม แต่หากคุณเจอบอทคุณก็ยิง เจอคนคุณก็ยิง เจอผู้แฝงตัวด้วยกัน แม่งก็บวกกันหมดเลยฮะคุณผู้ชมฮะ คือบวกทุกอย่างเลย 2 คือเก็บของเหลือใช่แล้วครับ เราเข้า raid ช้ากว่าคนอื่น สุดท้ายเราก็ต้องไปเก็บของเหลือจากคนอื่นฮะ หากโชคดีหน่อยของบางส่วนก็ยังไม่โดน loot ครับ หากคนมีดวงเฮงก็จะเจอศพซึ่งอาจจะมีของเหลืออยู่ ซึ่งส่วนใหญ่พวกศพทหารเนี่ยมันจะโดนดูดไปหมดแล้ว และ map แม่งเป็น map ธรรมดาครับคุณผู้ชมใครมันจะใส่ของแพงไปวะ ใช่ไหม คือนานๆทีกว่าจะได้ของดีนะ 3 หากคุณเป็นผู้เล่นโซโล่โอกาสรอดของคุณแม่งจะลดต่ำทวีคูณไปเลยโว้ย หากคุณเจอกลุ่มผู้แฝงตัวที่มากันเป็นตี้เนี่ยก็แทบจะจบเลยฮะคุณผู้ชมฮะ ปืนสั้นที่คุณถืออยู่ คุณก็อาจจะมีโอกาสที่สามารถลากมันไปได้สักตัว แต่ส่วนใหญ่ก็ลากไม่ได้หรอกเว้ย สุดท้ายหากคุณขาดำเมื่อไหร่มันคือสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้กูไม่อยากฟังเสียงร้องมึงกูตายเลยไอ้เหี้ย
ตัวละครของคุณมันจะแหกปากร้องตลอดการคลานของมันจนกว่าจะถึงจุดออกนะ หากคุณไม่มียาชาคือคุณต้องทนฟังมันแหกปากร้องไป และยาชามันก็หายากยิ่งกว่าอะไรนะคุณผู้ชม สรุปคุณยังจะเล่นผู้แฝงตัวอยู่ไหม เล่นครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะให้พวกคุณดูถึง gameplay ของพวกผมนะ ที่ผมเชื่อว่า 90% ของพวกเราเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันครับ ส่วนไอ้ 10% ที่เป็นคนดีคุณก็ทำแบบนั้นต่อไปนั่นแหละดีแล้ว community จะได้อบอุ่น และทำให้ Arena Breakout น่าอยู่ขึ้นครับ
ถ้ามึงยิงกูกูกด report นะเฮ้ย เกม
เคยได้ยินมาจากไหนวะ เหมือนจำได้ว่ามีคนคอมเมนต์ใต้คลิปมึง
เราพวกเราไงเฮ้ยกูเห็นคนวิ่งไปนู่น Allen
ไหน วิ่งไปนู่นอ่ะที่เดอะที่เดอะที่
นู่นวิ่งแล้ว
ทิศ
เดอะ
ทิศ
อาทิตย์อะ
ทิศ340วิ่งแบบไม่หยุดยั้งอ่ะเฮ้ย
โอเคตาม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 
นั่นน่ะเห็นไหม
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เน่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 เดี๋ยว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 
เดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งอ่ะ
รอยิงพร้อมกันรอยิงพร้อมกัน ยิงขายิงขา ยิงขาแล้วยิงขาแล้วยิงขาแล้ว มาหันมามองไอ้เออยิงไปยิง ยิงไปยิงไป
เฮ้ยยังไม่ตายดีกว่าเฮียใช่ไหม
เออยิงไปเลยยิงไปเลย กูตัดขาไปได้แล้วกูตัดขา เออ
เฮ้ย
ตายแล้วเออ แคบไอ้เหี้ย
เจอ เจอลูกซองกูเป่าไปเหี้ย
แคบ
สังเกต
อ๋อชิบหาย
อ๋อ
ไอ้พวกไอ้พวกชั่วมันต้องตายให้หมดด้วย
มันแคบ
เห็น เห็นไอ้เหี้ยไหนเปิดยิงก่อนนะฮะ
กูอะ
กูเห็นกูวิ่งกูเห็นมันเดินไปข้างหน้าอย่างมันหยุดยั้งกูก็ยิงเลยใครเป็นคนก็ยิงให้หมดเลย
เราเป็นชายที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
มันก็ มันต้องเปิดไมค์ดิวะว่า friendly
ขอ
ก็อย่างที่เพื่อนผมพูดไปครับ ถ้าไม่อยากโดนยิงก็ต้องเปิดไมค์เนาะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมนะ เพราะผู้แฝงตัวมันก็ยิงกันแหลกเลย เจอกันก็ยิงเลยครับ ซึ่งต่อไปพวกเราก็พยายามที่จะวิ่งไปฟาร์มนะ แต่ก็ดันวิ่งเจอผู้แฝงตัวคนอื่นเรื่อยๆเลยครับ
ภารกิจแฝงตัวมึงยิงกระหน่ำมาแหกหมดอะ
เออถ้าเกิดแฝงตัวก็แสดงว่าเราต้อง ไอ้พวกเพื่อนเราก็เป็นศัตรูหมดเลยใช่ไหม แฝงตัว
เฮ้ยเฮ้ย กูเห็นกูเห็นกูเห็น
อะไรอะไร
เห็นไหม
175 175
หนึ่งห้าหนึ่งห้า ทำอะไรนะทำอะไร
เฮ้ย
เออเออ
เออต้องได้อย่างนี้ดีวะต้องได้อย่างนี้ดีวะ
ขบวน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 
อะไรวะ อุ้ยมันร่วงไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรไอ้เหี้ยนี่อะไร
จับ
ใครยิงได้เอาดิ
ไม่รู้
อะไรอ่ะมันเป็น scav ไปแล้วอ่ะ
สเกต กูเห็นวิ่งวิ่งแบบวิ่งมาแต่ไกลเลย
มันคือ scav เหรอวะ
ไอ้เหี้ยสงสารเขาวิ่งมาตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไหนมันเปลี่ยนเอากระเป๋ากูเอาของอะไรกระเป๋ากูไปฮัลโหลไอ้เหี้ยไอ้สันดานหมา
<laughs> เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเอาไปเลยเอาโชว์เลย SKS มึงไปไกลๆตีนกูเลยยัดแม่ปืนโคตรกระจอกอ๋อเขาได้ของมาแล้วเราแบบอ๋อ
น่าสงสารเขา
น่าสงสารเขาจังเลย
เออ มึงต้องเข้าใจไหมที่นี่ประเทศไม่ใช่ประเทศจีนนะเฮ้ย
ว่าไอ้เหี้ยไหนมันรู้ศพข้างบนวะไอ้เหี้ยเขาซะเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
มึงรู้ซะเหี้ยเลยฮะ
สองหมดอ่ะ
มึงถอดเขาทุกอย่างเลยเฮ้ยมึงเอาเสื้อผ้าไปด้วยเหรอ ยิงเสร็จถอดเสื้อผ้าถอดทุกอย่าง
เออมันน่าจะถอดเสื้อผ้าได้
โอ้โหกันแล้วก็มึงก็เห็นศพโป๊เต็มถนนอะ
ถอดถอดแต่กางเกงมันอ่ะ อืม
เออ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยนิ้ว
ตัวอะไร
imposter ไอ้เหี้ย
กูยิงบาดเจ็บหนักอยู่
ทำไมยี่นี่มันเดินถอยหลังวัด มันเดินถอยหลัง
impostor เฮ้ย impostor จัดการมัน
กูฮิวก่อน มันเป็นพี่มันเป็นบอทเหรอ
เอ้ยกระสุนหมดคนนั่นแหละ
มันเป็นคนมัน
มีอีกหลังหลังฟังหลังของฟัง
ยิงตายไปแล้ว
impostor
ไอ้ มึงอะทำอะไร
อ่ะ ไม่เหลือแล้ว
โอ้ยปืนไอ้นี่เร็วปืนกูหมดกระสุนกูหมด
ไปละไม่มีอาวุธ
เออ มีคนมามีคนมา บ๊ายบาย
เร็วกูแลกกับมัน นิวชุบกูก่อน
มันลงมั้งอ่ะเพื่อนเพื่อนมันจะมาแล้ว
นิว
มันตายหาไปแล้ว
เมื่อกี้คนใช่ไหมวะ
คนคน
สแนปยิงพร้อมกันเลย
ตายหาไปแล้ว
โอ้โหกูมึงในตัวมียาไหมไอ้วะ
คือว่า
ลองหาดูลองหาดู
เมื่อกี้ก็ยิงกันค่อนข้างที่จะเดือดเลยครับคุณผู้ชม เจอปุ๊บยิงปั๊บผู้แฝงตัวฮะไม่คุยกันสักคำครับ90%เนี่ยผมบอกเลยว่าเจอกันแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคุณผู้ชมนะ ผมไม่เคยเห็นมีใครมาคุยกับผมเลยตั้งแต่ผมเล่นยันมือถือจนมาเล่นใน PC เนี่ยใน Tarkov อย่างน้อยก็มีคนเคยคุยนะ แต่ในนี้คือไม่มีเลยเว้ย สุดท้ายผมก็พยายามหายาแต่ก็ไม่มีครับเหลือแต่ยาเม็ดที่ผมอยู่ไว้กับตัว ผมก็เลย loot เอาของเพื่อนไป แล้วก็พยายามที่จะไปตรงทางออกครับซึ่งสุดท้ายผมก็ไปได้ แต่ผมจะตัดให้มันเหลือสั้นๆแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยากให้คุณยินเสียงไอ้ตัวละครของผมมันแหกปากร้องไปร้องมานะ
กูทำอะไรอ่ะ
เดินละ
เดินเร็วไหม
เออ ทำยังไงวะไม่ได้ยังไง
<laughs>
รู้ป่ะ ไปวะ
โอเคเมื่อกี้200,000ตอนนี้300,000เหลืออีก300,000ทำไมสแคปไอวามัน
อืม
ฟาวหรือเปล่าฮะ
เออมีฟาวแต่งเต็มอ่ะ
แล้วทำไม แล้วทำไมของมึงมันมี
ไม่มีเหี้ยเลย หรือไม่
เขาลูกดอกอะ
ยาก็ไม่มีให้มาแต่ปืนใช่ไหม
เห็นศพคนแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มันมีของม่วงอะเฮ้ย เก็บไม่ได้ปั๊บ
ปืนที่อะไรวะเนี่ย
Bag of Cement นี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอชื่อเขียนอย่างนั้นเหรอ
เออ
มีอะไร
หากคุณผู้ชมงงว่าทำไมผมหัวเราะคำว่าซีเมนใช่ไหมครับ มันจะมีคำหนึ่งคล้ายๆก็คือ semen ซึ่งจะแปลว่าอสุจิครับ ผมก็เลยหัวเราะไป
มันยิงกูไหมวะ
ยิงนะไอ้เหี้ยวานยิงเนาะ
มึงเอามีดปาดมาเหรอ
เออ
เฮ้ยเทคดาวน์ ลูกซองอ่ะ
มีคนมามีคนมาหน้าคฤหาสน์
คนเลยใช่ไหม
คนคน ทูแตกแล้ว
อ้าวเหรอ
เอาเฮ้ย
เออ อ่าคฤหาสน์หน้าประตูฝั่งซ้ายตรงป่าที่เราเคยดักอะ
ก็หลังจากที่พวกผมฟาร์มที่นี่แล้วเนี่ยก็คือมันโดนฟาร์มไปแล้วครับมันไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยซึ่งเราก็ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ไปใช่ไหมคือเพื่อนผมเนี่ยโดนเอา AK74U ยิงไปครับตอนแรกเพื่อนผมก็ไม่ได้บอกว่ามันตายพอมันบอกว่าตายปุ๊บคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นปฏิกิริยาพวกผมนะคือหยุด loot ของแล้วก็หยิบปืนขึ้นมาเลยครับซึ่งพวกผมก็วางแผนแล้วก็ชาร์จไปนะแต่ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดหน่อยพอเราวิ่งไปเคลียร์ก็คือไม่ทันฮะเขาวิ่งหนีไปแล้วซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาแค่จะวิ่งมาผ่านๆครับเผอิญว่าเห็นเพื่อนผมไอวาอยู่ก็เลยยิงไปแล้วเขาไม่ได้รู้ของเพื่อนผมไปนะเพราะว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นบอทครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกผมก็มุ่งหน้าไปที่ Camp Tower ฮะเพื่อที่จะไปสำรวจ map ต่อไปแต่พอเราไปสำรวจแล้วเนี่ยเราก็เจอกลุ่มผู้เล่นแฝงตัวอีกกลุ่มหนึ่งครับ
เอาไปแน่นอนดูทรงแล้วเฮ้ยไม่ได้เอาไปว่ะเสร็จกู
ไม่ปืนกูไอ้เหี้ย
<laughs>
เออเนี่ยมันซ่า
เฮ้ยแต่เปิ้ลมาส่งให้คืนนะ
มันซ่า ข้างบนนี่เหรอ
เออ
หมอเนี่ยนะ
อืม
นี่มันใช้อะไร
โมซิน
กูยิงมันนะ
เฮ้ย
คนหรือสแกป คนแน่ๆลัน เดียวเท่านั้น
คนไอ้เหี้ย
คน imposter
เอามึงตายเหรอ
เออ เฮ้ย
มึงมีหลายคนเหลือเกินไอ้เหี้ย
ก็ต้องบอกว่าเล่นเป็นผู้แฝงตัวมันก็อยู่ยากเหมือนกันฮะคือผมโดนจ้องมองตลอดเลยนะคิดว่าเป็นบอทนะครับแล้วจริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมยิงหัวเขาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ใช่ก็คือไม่โดนเลยน่าจะปรับเป็น auto ครับแต่ลืมนะคุณผู้ชมนะสุดท้ายเพื่อนผมก็โดน headshot ไปผมก็หันไปผมก็งงเลยเฮ้ยเพื่อนกูไปตอนไหนวะสุดท้ายเขาก็โดดมาฮะมีกัน2ตัวแล้วมุมของผมมันค่อนข้างที่จะแย่เลยครับคุณผู้ชมนะเขาได้มุมสูงเขาก็สามารถยิงล้อมผมขึ้นมาได้สุดท้ายผมก็ตายไปเสียเปรียบโคตรๆเลยแต่อย่างน้อยผมก็ยิงเขาล้มไปอ่ะเพื่อนเขาก็น่าจะชุบครับ
น่าใส่ชุดหกไปอันนี้วะไปดักคน
มึ งคิด
เออ มันต้องใส่ชุดหก
ใส่ชุดหกไปดักคนไอ้เหี้ย
ไม่งั้นสู้ไม่ได้
ตอนนี้ก็มาสำรวจต่อเช่นกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมรู้สึกว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยผมจะนำตลอดเลยครับไม่รู้ทำไมนะคุณผู้ชมนะเหมือนทีมผมเขาจะคิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์เพราะว่าเล่นมือถือครับก็เลยให้ผมนำไปคนก็น่าจะเข้าใจด้วยว่าคนที่นำมักจะโดนลูกกระสุนก่อนใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะได้คิวก่อนใช่ไหมแต่เกมนี้เป็นไรไม่รู้นะผมยิงแล้วไม่ค่อยได้เลยคุณผู้ชมนะส่วนใหญ่จะโดนเขาไปยิงก่อนนะหรือผมเล่นกากวะเฮ้ย
เออ
อ้าวปืนหาย
ไม่บอกเพื่อนแล้วไม่บอกเพื่อนแล้วมึงเข้าไปจ้วงก่อนเลยนะมึง
ปืนหายไปไหนวะ ตัว
มาด้วยกันโดนหมดไหมเนี่ยกูถามก่อน
แม่ง
ไม่เหลือ
โอ้ยเหี้ยมึงเปิดสัปดาห์ได้สุดยอดมาก
<laughs>
ท่าพุ่งเรามันแบบ มันใช้หลบกระสุนได้เลยนะ
เปิดแม่งกากจังวะ
อะไรวะ
มีกระเป๋าใหญ่ด้วยมันใช้โมซินหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่ปืนเหมือนกูดิกูว่าเราต้องมาเล่นเป็นสายแรดดีกว่าวะ
คนเหรอ
เฮ้ย
ใครไหน คืออะไร
เฮ้ยมี
ตรงนี้เข้าไม่ได้วะ เข้าไม่ได้
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ตัวที่
โอ้ชีเวย
กระสุนหมดกระสุนหมดไอ้
อาตัชก็ตชนะ
ช่วยกูด้วย เออกระสุนหมด
ไป
เดี๋ยวกูอ้อมไปทางด้านหลังนะ โอ้ยเหี้ย กูเกือบแล้วสองนัดสุดท้ายเมื่อกี้ไม่งั้นกูตาย
ขอแบบมีแท็กเข้า
สติคออะไรเหรอ
เฮ้ยกูหลุด เฮ้ยมึงได้ยินกูไหม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลกูตายยัง
ยังยัง
ตายแล้ว แล้วมึงยิงทำไม นี่วาเพิ่งฆ่าคนไปมันมีเพื่อนอยู่นะ
ยัง ลองไปเลย
แบบ ปืนเปล่าๆยาลบมา
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ช่วยอารันช่วยอารันตายแล้วตายแล้ว
ตายยัง อะไรเนี่ย
ช่วยอารัน ช่วยอารัน
เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะโจรเต็มป่าหนูเต็มเมืองครับ <gasps> โอ้โห ไปข้างหน้าที่ได้โดนยิงตลอดเลยครับคุณผู้ชมนะตาไหนเกือบน่าจะทุกตาเลยไหม <laughs> ไปข้างหน้าคือโดนยิงตลอดเลยครับคุณผู้ชมซึ่งรอบนี้เนี่ยผมก็ตัวขาหักไปนะก็หมดอารมณ์ฟาร์มเลยครับก็เดินไปที่ทางออกนะฝืนใจเดินไปนะคุณผู้ชมอย่างน้อยเพื่อนผมมันก็มียาผมก็เลยรีบไปครับแต่ระหว่างที่เดินไปเนี่ยผมก็เริ่มเกิดอาการสติหลุดนะสติของการเล่นเนี่ยเพราะว่าผมเกลียดการขาหักมากๆครับ
ต้องการยา
ไม่มี painkiller อยู่มาเนี่ย
นาย painkiller
ตั้งนานมึงก็ไม่ให้
นี่ศพนี่ศพนี่
ตกรายกลางถนน
เอามาให้หน่อยดิ
มึงไม่คานไปเอาอ่ะ
painkiller คนจน
อันนั้นใช่
ไอ้เหี้ยไม่น่าให้มึงเลย กูมีของฮิวให้มึงอยู่น่าจะเต็มตัว
กูวิ่งอยู่นี่เฮ้ย เอ้ยกูเห็น
ให้พี่ชายกลับมาก่อน
กับเฮียอะไรคนขาหัก เฮียรันไอ้สัส
กูว่ามันดีนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไหนก็ จะมึง
บ้า
ไอ้เหี้ย
ขาหักแล้วมึงเป็นบ้าตลอดเลยนะไอ้เหี้ย ตลอดเลยมึงเลย เวลามึงขาหักมึงชอบเสียสติเลย
เฮ้ยกูเจออะไรอะ
กูสามารถแอนหลังได้แบบสบายใจแล้ว
เฮ้ย
ไป ตรงไหน
ทำเป็นบอทดีกว่าไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยว
ข้างบนวะ อะไรมันยิงกูอะ
มันยิงไอ้เหี้ยที่อยู่ข้างในเนี่ย
แล้วมันยิง อุ้ยเหี้ยโคตรเยอะเหี้ยเราช่วยด้วย สามตัว
เอ้ย
จังหวะนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะถามผมว่ากูทำอะไรของกูลงไปวะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเสียงผมได้ยินมาจากทางซ้ายครับเสียงมันใกล้มากนะคุณผู้ชมนะผมก็เลยโดดไปแล้วก็ดูทางซ้ายแต่ไอตัวบอทมันพรางตัวเข้ากับต้นไม้พอดีเลยก็คือมันยืนแนวเดียวกับต้นไม้ครับเลยทำให้ผมไม่เห็นเพราะผมโฟกัสตรงจุดในกำแพงผมก็โดดไปแล้วมองไม่เห็นผมก็เลยหันซ้ายหันขวาจนผมไปเจอมันครับเดี๋ยวหาว่าผมเด๋อนะทำอะไรของมึงวะลัน
เอ้ย
สามตัวสามตัว
อะไรอะ
โคตรเยอะ
คนเหรอ
ไม่รู้อ่ะแม่ง
กูฆ่าอะไรไม่รู้เฮ้ยมันบอสนี่
มัน stack
อันนี้มันบอสไอ้เหี้ยนิว
เออ มัน stack กันสามตัว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
หาที่หนีกัน
เหี้ย
หายไปแล้วหายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว เออ
กูไม่อยากโผล่เดี๋ยวมัน one tap กู อลันโผล่สลับกันนะ
<laughs>
เฮ้ยมันไม่ตาย
กูต้องไปใกล้กว่านี้นิวโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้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 
โอ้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  รอให้มันมาใกล้กว่านี้ไหม
กูน่าจะตายอ่ะแต่กูจะเอามันไปด้วยกูจะโดนมันอ้อมเข้าหลังมันเนี่ยบอลอะ
ไม่โดนหรอกกู เฮ้ยอย่าโผล่อย่าโผล่
ไอ้เหี้ยนิว
เดี๋ยวมองไม่เห็นนี่อะไรเลย
โอ้ไม่มี
มีปืนไหม
เฮ้ยกูเจออะไรไม่รู้กูเจอคนอะ
เฮ้ยเฮ้ย คนอยู่ตรงไหน ข้างบน โอ้ fuck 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 เบอร์
ไอ้นิวกูบาดเจ็บหนักเลย
เบลอ กูเบลอ
กูยิงมา2 นัด
กูยิงมันหลายนัดแล้วมันไม่ยอมตายเลย
LPS 2 นัดไม่ตายอะเฮ้ย
มันโดด
เอ้ยนิวยิงมัน
สุดกูหมดวะ
มึงฆ่ามันได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
โอ้ยเฮียกูยิง
กระสุนหมด
LPS ใส่มัน2 นัดไม่ตายเว้ย
แล้วมันไม่โดนบอสยิงวะ
ก็เสียดายนะที่เมื่อกี้ผม snap ยิงไม่ทันครับคุณผู้ชม หากผมไม่ขาหักเนี่ยผมคงวิ่งไปชาร์จแล้ว ซึ่งผู้แฝงตัวที่อยู่ตรงข้ามผมเนี่ยเขาได้เปรียบโคตรๆเลยนะเขามีทั้งเกราะ C มีทั้ง AK ส่วนพวกผมนี่ก็มีแต่ปืนกระจอกเขาเลย เพื่อนผมก็กระสุนหมดพอดีครับ เลยยืนเฉยๆนะมอบไปเถอะ <laughs> ผมก็งงชิบหายเลยนะ LPS 2 นัดเข้าไม่ตายน่าจะโดนแขนส่วนเข้ากลางตัวไม่ตายข้อเสียใจเลยครับคุณผู้ชมนะ ไม่งั้นผมก็น่าจะฆ่าได้แล้วแหละ สุดท้ายเนี่ยผมก็จะฝากให้ดูเกี่ยวกับ gameplay เล็กๆน้อยๆแล้วกัน ผมไม่มีอะไรมากนะ มันก็แค่เล่นเป็นผู้แฝงตัวเนาะ ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่เล่นไอ้หมวดละ300,000น่ะ ก็บอกว่าจริงๆผมอยากลง rank นะ คือลงไปแล้วแหละหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้กดเปิด rank ไว้อะซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอะมัวแต่อัดคลิปหาคิดคอนเทนต์หาคิดมีมก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ผมพยายามจะไล่ให้ทำแล้วกันต้องไล่ไปเล่นหน่อย ซึ่งเพื่อนผมมันไม่ค่อยว่างกันฮะผมเลยไปเล่นก็ขออภัยด้วยครับ มีแค่นี้แหละไปละ
เออ
กับ
ไม่รู้วะ
กูโคตรเกลียด scope MP5 เลยวะ
ศูนย์ยามมาเลยนะ
เออโคตรเหี้ยเลย
นี่อะไรนะ เห็นหัวอยู่แล้ว
เฮ้ยกูเห็นใครอะ ยิงมาหน่อยดิเฮ้ย
ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมือกูสั่น
ต้องใช่สไนก็ยิงอะ
แขนกูหัก
มันหายไปไหนวะเฮ้ย
อยู่ข้างบนนะ ตายหาไปแล้ว
เออ อาจจะมีเพื่อนนะระวังด้วย เอามึงเอากูอีกแล้วเนี่ย
ไปข้างหลังดูข้างหลัง
ตาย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 แล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้มึงมาเอาเองอ่ะ
อยู่น้ำอ่ะ
อันนี้
ยังไม่หิวเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปเอา
อันเนี้ยกู ให้กูถือว่าให้แล้วนะ
อ่ะโยนลง
อย่า มาขอกูอีกได้ไอ้เหี้ย
โอเค โยนลงหินไป เดี๋ยวกูไปเก็บเอาเอง เฮียรันแม่งมูฟเข้าไปเรื่อยๆเลย
กูได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบนกูอะ
เฮ้ย ไม่ใช่อันนั้นบอทอยู่ด้านหน้ายิงเลยไหม
เฮ้ยกูเจอคน
ปืนลั่น
ยิงเลย
โอ้กูเจอคนไอ้เหี้ยมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วไม่
ตายเหรอรันหนีหนีเร็ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไหนคนอ่ะมันดักอยู่ข้างบนเหรอ
เออ
ก็เทียเลย
แล้วมัน snap ไปยิงกูกูวิ่งหนีเลยเหี้ย ใครจะอยู่ให้ยิงวะ
อ๋อนี่ไงมันมีทิศบอกอยู่นี่มึงก็บอก
ไอ้เหี้ยมันสไนเลย
ทิศก็ได้นะถ้าแบบอันเนี้ย
ไง cover ทุกมุม ไอ้เหี้ย
มึงบอกทิศก็ได้นะมันมีทิศบอก
cover ทุกมุม
เนี่ยช่วยกันดูคนละทิศเนี่ย
กูขอลองหน่อยดิขอลองแบบใกล้ๆหน่อยดิเนี่ย
เลข เฮ เฮ เออเออสุดยอดสุดยอด
เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ข้างหลัง
วัววอทู
หลัง งอทัว
เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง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 
หลัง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 
สองคนสองคนสองคน
นิ่งไว้นิ่งไว้
ช่วยกูดิช่วยกูดิ
ตายแล้วตายแล้ว
ชุบชุบดวนดวนดวนชุบ
เข้าไปอยู่เราก็ยังนอนอยู่ตรงนี้เนาะ ขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยอะไรข้างหน้า
เหรอ
นิวนิวไปช่วยหน่อย
กระสุนกระสุนกูกระสุนกูหมด
ตรงไหนตรงไหน ไม่เห็นไม่เห็น ประตูอะ
ฆ่าทิ้งไปแล้ว
ยัด ก็ทำไปเลย
ลงแรงนี่ต้องเอาเซตอะไรลงอ่ะ
เฮ้ยมึงบินได้เหรอวะเฮ้ย
เหี้ย
ฮะ มึงบินได้เหรอวะเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอ้
ใครมันได้
ยบินได้บินได้ เอ้
ใครมันได้วะ
ย บินได้บินได้โอ้โห
ที่ว่ากระเป๋ามันหายไปไหนหมด
เฮ้ยมึงบินได้เหรอ
กระเป๋าแล้ว
กูไม่ได้บินได้
กระเป๋าชุดเกราะมันหายไปไหนหมดวะ
เอเค มึงบินได้เหรอ
บินได้อะไรกูไม่รู้กูไม่ได้อยู่
ไหนวะ
เฮ้ยยัดเคเหาะไปเลยเว้ยเหาะเหินอากาศเดินไปเลย
อ๋อ
เขาจะเห็นกูบนลอยฟ้าไหมนี่
โอ้ย
อุ้ยเหาะเหินอากาศนะเฮ้ย
โอ้
ยัดเคเหาะเหินอากาศเลยอะ เหาะแล้วดูดของเอากลับมาเป็นปกติแล้ว ลอง ปาใส่ตรงนั้นเลยดิ
ดูทอมต้องไว้ใส่ซอมบี้ไหมเหรอ ไหนดู Impact ดู
ใช้ได้ไหม
Impact เนี่ย
กูว่าใช้ไม่ได้กูว่าระเบิดน่าจะดีกว่า
เอาไว้กันประตู
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เยอะ มันดักอะฮะ
มันดักมันดักไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างในไฟ flare
กูเห็นมันละกูเห็น รอมันพีค
มันน่าจะออกไปไอ้เหี้ย หนีไปแล้ว